สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมา ดูนะครับ เครื่อง WAVE PRO นะครับ ที่ติด ตั้งไปแล้วนะครับ มันเป็นเวลา 3 วันนะครับ ก็ สำหรับใครที่กลัวว่าติดตั้งไปแล้วนะครับ รถเราจะมีปัญหาไหมนะครับ อันนี้เป็น รถอีซูซุนะครับ อายุการใช้งาน เนาะประมาณ 8 ปีแล้วนะครับ ก็ติดตั้งเครื่องไล่หนู WAVE PRO นะครับ เอาไว้นะครับ ก็ยังทำงานปกตินะครับ แบตก็ไม่หมดนะครับ แบตอันนี้ก็เปลี่ยนมาปีกว่าแล้ว นะครับ อันนี้ นะครับ ก็ <coughs> หนูก็ไม่มีมากวนนะครับ แล้วก็ แบตตัวนี้ฮะใช้มาแล้วนะครับ นี่เขียนไว้ข้างๆเลยนะครับ ก็ปีกว่าแล้ว นะครับ การทำงานก็ยังปกตินะครับ เครื่องก็ยัง ปล่อยคลื่นแม่เหล็กออกมานะครับ ไล่หนูเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ยัง ส่งแสงไฟนะครับ เจ็ดสีออกมาสลับกันทำงานเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยในการ ไล่ หนูนะครับ หนูจะไม่ชอบนะครับ สำหรับใครที่มีปัญหา เรื่องหนูเข้าเครื่องยนต์นะครับ เข้าไปที่ห้องเครื่องมากัดกินสายไฟนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ ก็ตรงนี้ ผมอยู่ที่หนองคายเนาะแล้วก็ สามารถ <coughs> ส่งของนะครับ ข้ามไป ที่ ฝั่ง เวียงจันทร์ได้ นะครับสำหรับใครจะสั่งก็ ติดต่อเข้ามาแล้วกันนะครับ หรือว่าจะเดินทางมา ที่หนองคายก็ได้นะครับ ผมติดตั้งให้แป๊บเดียว นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ โอเคนะครับ สำหรับ เพื่อนๆที่กลัวว่าติดตั้งไปแล้วจะมีปัญหานะครับ ก็ ไม่มีปัญหาเนาะโอเคนะครับ เครื่องทำงานปกติเหมือนเดิม นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ ติดต่อเข้ามานะครับ ติดต่อเข้ามาทักทายเข้ามานะครับ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ